เด็กอนุบาลโรงเรียนบ้านสันติวันนะคะ เขาไปทัศนศึกษาวันนี้ที่เขาไปก็คือ บ้านครูเทียนนะคะ แล้วก็ไป วัดร่องขุ่นแล้วก็ไปที่ไหนต่ออีกนะ เมื่อกี้ครู พลอยบอกแล้วลืม <laughs> เขาไปกัน3ที่นะคะ เทอมหนึ่งเขาก็จะได้ไปครั้งหนึ่งนะคะ เป็นนโยบายของโรงเรียนแล้วก็ผอ.เป็นคนจัดให้นะคะผอ.อนุโชติโยสุยะนะคะในบ้านสันติวัน อยากไปเที่ยวกับเด็กๆ แต่วันนี้มีสอนนะคะ นี่บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
อ๋อเข้าตรงนี้อ๋อนึกว่าเข้านึกว่าปีไปเอาเข้าเป็นกระสอบเป็นม้วนเดือน
เด็กๆดีใจกันนะคะ ผู้ปกครองไปด้วยนะคะ ไปแล้ว ต้องบ๊ายบายก่อนเนี่ยรถอาคารแรกออกแล้วนะคะ ไปแล้วครับ <laughs> อีลูซุนฟงเดินทางปลอดภัย เที่ยวให้สนุก <laughs> ดีจังเลยอีลูซุนฟงเดินทางปลอดภัยค่ะ